กิ๊กพามาร้านตะกร้าค่ะ นี่ ชื่อร้านตะกร้าสานยายเหมือนนะคะ พาเข้าไปดูเนาะ นี่สวยๆทั้งนั้นเลย นี่มีที่ใส่แก้วเยติด้วย นี่ อันเล็กอันน้อย เยอะแยะเลย เดี๋ยวกิ๊กพาเข้าไปดูนะคะ นี่ยังอยู่ อันนี้จังหวัดอะไรคะ อ๋อ ยโสธร นี่จังหวัดยโสธรนะคะ นี่อุ้ยตะกร้าใส่ผ้านี้ก็สวย สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ ราคาก็ไม่แพงนะคะ นี่เนาะ อันนี้แบบไว้ใส่เหรียญเนาะ ไว้ใส่เศษสตางค์ อุ๊ยอันเล็กๆก็น่ารัก
นี่เหมือนเสือเลยกิ๊ก
เออลายสวย อ๋อเนี่ย อันเนี้ยคือที่เขาเอาไปสานนะคะ นี่ หลากสีเลย อันเนี้ยคือที่เอาไปสานตะกร้าเนาะ นี่อุ้ยสีสวยๆทั้งนั้นเลย มีหลายไซส์หลายขนาดหลายแบบนะคะ เลือกได้ตามสบาย เดี๋ยวกิ๊กจะต้องเอาสักอันสองอันนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวกิ๊กเลือกก่อน ขอถ่ายก่อนแล้วเดี๋ยวจะซื้อ นี่เป็นแบบกล่องค่ะ ก็จะเป็นลวดเนาะ เป็นลวดตึงไว้ สวยสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ก็อันใหญ่ อันนี้กิ๊กจะมีแล้ว เนี่ย
เนี่ยลายใหม่
เอออันนี้สวยป้าอีทเหมือนเสื่อเหมือนกระเป๋าไอ้ผ้าไทยเนาะ
เออ
นี่นะคะ
เนี่ยสองใบเนี่ย
หลากหลายข้างในก็มีอีกเยอะเลยค่ะเออของป้าอีทเลือกโอ้สวยค่ะ สีสวย
สวยนะ
ใบเท่าไหร่คะอันนี้ใบเท่าไหร่คะ
ไม่รู้ว่ายังไม่ได้
ยังไม่ได้ถามเขาเนาะ